ยังยัง
สวัสดีวัยรุ่น FiveM ทั้งหลายนะครับสำหรับไอ้พวกหัวโล้นๆนะครับ เข้าเกมอ่ะหยอกเล่นนะครับทุกคนวันนี้ก็มาแนะนำร้านทำสูทร้านของผมเองครับ GREEN COBRA ซึ่งคลิปสอนนะวันนี้ไม่ได้มาสอนนะครับซึ่งปกติจะทำสอนให้ความรู้แหละ แต่ว่าคลิปอื่นก็ไปดูในช่องได้ แต่ว่าอันนี้ มาแนะนำ ราคาไม่ต้องพูดถึงน้องคุ้มๆเลยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย คุ้มๆครับ อันนี้เขียนผิดนะมันจะเป็นสองร้อยสี่สิบนะอ่ะช่างหัวมาก่อนคือราคาเอาง่ายคุ้ม คือมันอาจจะมีพวกอคติกูแล้วบอกไม่คุ้มก็ได้เพราะแม่งบีบงานโง่โง่เองเออ ลิ้นพันหมดแล้ว เนี่ยครับตัวอย่างงานก็ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูโลโก้นะครับ ถูกไหมครับ ถูกไหมครับคุณ โฆษณาช่วยกันดิ
จริงครับจริงครับจริงครับ
จริงครับนี่ครับโลโก้อะไรสวยๆเต็มหมดเลยนะครับ เต็มหมดเลยนะครับ ปั่นๆก็มีนะครับนี่ครับทารับทาสีหลังคาบ้านพ่นสีหลังคาบ้านนะครับ รับทำหมดนะครับร้านเรานะครับ ไม่ว่าจะ สากกระเบือยันเรือรบนะครับ บอกเลยว่าโอเค ร้านนี้รับทำยังไม่หมดนะครับ มีแบนเนอร์สวยๆอีกนะครับ นี่ รับทำเลยนะครับ เอาเอาง่ายราคาไม่แพงอ่ะเอาง่ายคือถ้ามึงบอกว่าราคาแพงมึงคุยกับกูได้เว้ยไว้ให้ลดได้เว้ยคือมีปากเราสามารถคุยกันได้เว้ยเออเนี่ยก็จะมีพวกเนี่ยเนี่ยสวยๆเนี่ยขยับได้เห็นไหม กูก็รับทำเนี่ยเห็นไหม สวยไหมล่ะเออ ก็มีอย่างอื่นอ่ะเอาเอาง่ายก็มีเยอะกูทำเองอ่ะไอ้เหี้ยอันนี้กูก็ทำเอง อันนี้กูก็ทำเอง อ่าส่วน partner เนี่ยก็รับนะครับใครอยากมาเป็น partner กับเรานะครับ ก็ช่วยกันโปรโมทร้านนู่นนี่นั่นนะครับหรือว่ามาร้านโมเดลก็นะครับคือกูไม่ค่อยถูกกับร้านโมเดลครับกูจะบอกให้นะกูได้ปั้นโมเดลมีดเองนะ ย้ำว่าปั้นเองจริงนะปั้นเองจริงครับเครื่องเก่ามี Blender นะครับไม่เชื่อกูอัดให้ดูได้ครับ story ยังอยู่เลย อ่าลูกค้าโอนพอดีนะครับเห็นไหมครับร้านเราไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้นนะครับมั่นใจได้ครับอันนี้เป็นห้อง sleeve ที่ผมเก็บไว้เองนะทุกคน อ่าอันนี้เป็นห้อง sleeve ที่ผมเก็บไว้เองนะไม่ได้ลูกค้าในร้านจะไม่เห็นนะคือเป็นความลับแต่ว่าผมเก็บไว้จริง เนี่ยอ่ะดูเยอะแค่ไหนครับได้เป็นแสนแล้วเนี่ย อันนี้ก็มีเสื้อเฟี้ยวๆนะครับขายอยู่ที่ ไอ จี GREEN COBRA Clothing นะครับห้าร้อยเก้าสิบนะครับเฟี้ยวๆสั่งสกรีนนะครับชีวิตจริงนะครับไม่ใช่ในเกมนะครับอันนี้ ใครสนใจสั่งได้นะครับ ไอ จี ส่วนนี้ก็เป็นกฎในดิสปกติครับใช่ไหมครับคุณร้านผมดีแค่ไหนอ่านบอกให้เขาดูดิ
ใช่ครับใช่ครับ
เห็นไหมครับ
คุณติดท็อปเลยครับติดท็อปเลยร้านนี้
ใครๆติด top ครับติด top ครับติด top chart ครับทำมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ก็ สองพันยี่สิบสอง ครับไม่เชื่อเลื่อนห้องโลโก้ก็ได้ครับไม่ก็ห้องสูทผมรับประกันนะครับพูดผิดผมทำสูทให้ฟรีทั้งร้านเลย อ่ะ นะครับก็จะมีรีวิวประมาณนี้ส่วน คลิปสอนน่ะจะให้ผมสอนอะไรคลิปหน้าสามารถเม้นคอมเมนต์ไว้ได้ล่างนะผมอาจจะได้เอามาสอนให้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่รู้จะสอนหีแต่อะไรนะครับวงการ FiveM มันก็แบบ เอาพูดตามตรงนะครับคนเล่นมันน้อยลงนะครับแล้วพวกเฟิร์มมันก็เข้าถึงง่าย อ่ะมันก็สมดุลอยู่ในช่วงหนึ่งครับมันยังไม่ใช่ช่วง peak ช่วง peak น่าจะเมื่อปีก่อนไม่ก็สองปีก่อนนะก็คือช่วง peak เว้ย รายได้เยอะแล้วก็คนเล่นเยอะเว้ย คือผมก็ไม่ได้ออกมา run วงการนี้อะไรมากหรอกผมก็อยู่ของผมนะครับ ซึ่ง นั่นแหละครับใครอยากทำสูทก็ มาที่ร้านอะไรครับคุณ GREEN COBRA ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับร้าน GREEN COBRA ครับผม
ใช่ครับร้านงูเขียวนะครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ